สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับบูมเอ๋รีวิวบ้านทาง Facebook YouTube TikTok คอนเทนต์นี้นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่คอนเทนต์ใหม่ครับ แต่เป็นคอนเทนต์การรีวิวโครงสร้างครับ สร้างห้องแถวคุณผู้ชมค่าของค่าแรงตารางเมตรละ 6,500 บาท สร้างกับช่างสุได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปคุยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับช่าง
ครับผมช่างสุครับผม
ช่างสุครับ ตารางเมตรละ 6,500 บาทเป็นค่าของค่าแรง
ครับผม
อ่ะคุณผู้ชมเรามาดูเริ่มต้นที่วัสดุกันก่อนเลยครับ ช่างสุฮะผมเห็นตรงนู้นเป็นถังแซดคือตารางเมตรละ 6,500 บาทเราให้เป็นถังแซดด้วย
เป็นถังแซดหมดครับ
ใช่ไหมฮะแล้วคุณผู้ชมเดินดูมาทางด้านนี้ช่างสุรีวิวให้หน่อยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ครับตัวนี้ก็เป็นลีนครับลีนรองคานครับ
ฮะทำแค่ห้องแถวทำลีนให้ด้วย
มีครับของผมมีทุกที่เลย
บ้านผมคุณผู้ชม บ้านผมสร้างยังช่างยังไม่รู้จักลีนเลยมั้งคุณผู้ชมนี่แต่เสาของช่างสุก็คือเราจะให้เป็นเสาอะไรฮะ
เป็นเสาสำเร็จคอนกรีตอัดแรงครับผม
นี่คุณผู้ชมนะมีการเทลีนด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตารางเมตรละ 6,000 6,500 7,000 คือเรามีลีนให้หมด
มีครับ มีครับ
นี่ครับหลังจากนั้นเป็นถังแซดไซส์ประมาณขนาดเท่าไหร่ครับช่าง
ถังแซดตรงนี้ผมใช้อยู่ที่600ลิตรครับผม
นี่ฮะแล้วตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้ก็อาจจะเป็นดราม่านะฮะว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำไม้แบบช่างสุรีวิวให้หน่อยทำไมถึงไม่ทำไม้แบบครับ
ครับก็ด้วยความว่าของผมเป็น โครงสร้างรากฐานชั้นเดียวเป็นห้องแถวห้องเช่าอย่างเงี้ยมันเป็น ระบบคานต่อกันทั้งหมดเลยก็ผมก็ใช้ ในการก่ออิฐเพราะว่าหนึ่งก็ง่าย ต่อการ ทำงานครับ
นี่แล้วตัวนี้อะฮะช่าง
ครับตัวนี้ก็เป็นลูกปูนครับผมลูกปูน 2 เซนครึ่งด้านข้าง
ลูกปูน ไว้หนุน
ตัวล่างก็จะเป็น5 เซน
นี่คุณผู้ชมดูดิ
ครับ
เป็นไงสร้างห้องแถวพรีเมียมโครงสร้างดูฮะนะครับหลังจากนั้นเหล็กนี่คือเราใช้เป็นเหล็ก DB เท่าไหร่ครับช่าง
DB 12ครับผม
แต่พื้นเนี่ยเราจะเอาดินมาถม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะมีเครื่องตบดิน
ผม ถมดินเสร็จแล้วก็โรยทรายด้านหน้าแล้วก็
ครับ
ตบด้วยเครื่อง ตบดิน
อ๋อจะเป็นเครื่องตบดินตัวนี้
ครับผม
ให้แน่น
ใช่
นะฮะคุณผู้ชมดูตรงนี้นะก็คือจะไม่ได้ใช้ไม้แบบจะใช้เป็นอิฐบล็อก
ใช่ครับ
ก็คือเราไม่ได้รื้อ
ใช่ครับ
แล้วมีการวายจี้ปูนไหมครับช่าง
มีครับต้องใช้ YG ทั้งหมดเลยตั้งแต่ช่วงฐาน footing ต่อหม้อทุกอย่างต้องใช้ YG หมดครับ
นี่คุณผู้ชมเวลาทำมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะโซนนี้จะเป็นโซนห้องน้ำอะฮะช่าง
ครับผมตัวนี้จะเป็นโซนห้องน้ำตัวนี้จะเป็นโซนของซักล้าง
คุณผู้ชมมาเรามาดูงานท่อกันใครเป็นสถาปนิกวิศวะนะท่าไหน รีวิวไปแล้วเนี่ยไม่ถูกคอมเมนต์บอกได้นะฮะ ช่างสู่จะได้มีการพัฒนาปรับแก้ไขไปอ่ะอย่างโซนนี้คุณผู้ชมอันนี้ผมสงสัยแทนคนดูเลยคืออันเนี้ยถ้าเราแบบทะลุคานไปมันจะไม่มีปัญหาเหรอช่างเรื่องความแข็งแรงอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อไม่มีหรอกครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นคานรับน้ำหนักแค่ของแผงนี้ก็แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นตะแกรง ลูกกรงครับน้ำหนักตัวนี้ก็จะไม่ได้เยอะอะไร
นี่ฮะคุณผู้ชม
เราก็จะฝังเข้าไว้ในคานเลย เฉพาะตัวท่อของท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำดีเราจะเดินด้านบนทั้งหมด
แล้วอย่างคานอย่างเงี้ยของช่างสู่เป็นสูงขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาด 20 คูณ 40 ครับผม
ก็คือกว้าง 20 เซน
ครับ
ความสูงขึ้นมา 40 เซน
ใช่ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมพามาชมโครงสร้างนะ กับการสร้างห้องแถวพรีเมียมดูงานฮะ
แต่ งานที่นี่ของผมจะเทเป็น on beam ครับ เทพื้นและคานพร้อมกันเลย
อ๋อ ครับถามนิดนึงฮะอย่างเหล็กปลอกคานเนี่ยเรา add เท่าไหร่ครับช่าง
ครับในแบบเขามา 20 แต่ของผมแอ15 แล้วก็ตัวจากหัวเสามาผมจะเป็น 10 เซน 10 เซนมาประมาณ 50 เซน
อ๋อนี่นะคุณผู้ชมนะเห็นป่ะเราจะเห็นแบบว่าระยะมันไม่เท่ากัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ฮะเป็นไง หลักวิศวกรรมนะฮะ
ก็อาจจะมันอาจจะไม่เหมือนกับงานบ้านงานอะไรสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นรากฐานโครงสร้างของงานชั้นเดียว
ครับ
งานพื้นที่ใหญ่
แล้วอย่างปูนนะครับช่างสู่ของช่างสู่ปูนนี่คือเราเป็นปูนให้ strength อะไรบ้างฮะ
ๆครับ ปูนเป็นของผมจะให้อยู่240ครับเทตัวนี้ก็จะเป็นทั้งคานและพื้นเป็นตัวเดียวกัน
โอ้โหคุณผู้ชมดูตรงนี้ก็คือพี่ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไรอะครับช่าง
ครับตอนนี้ก็กำลังเดินท่อส้วมเดินโฟเดนอย่างเงี้ยครับเดินท่ออากาศ แล้วก็เดี๋ยวจะเทพร้อมกันทีเดียว
นี่คุณผู้ชมมาดูระบบกันก็อันนี้จะเป็นท่อส้วม
ครับ
อันนี้เป็น floor drain นะฮะช่าง
ใช่ครับผม
นี่คุณผู้ชมดูระบบที่ช่างสุเขาทำไว้นะเห็นไหม นะครับถ้าทำถูกแล้วชื่นชมกันด้วยแต่ถ้าทำผิดคอมเมนต์บอกกันไว้ได้พี่วิศวะพี่สถาปนิกอยากให้เข้ามาชมกันนะฮะอยากให้ช่างมือใหม่ๆเข้ามาชมด้วยว่าช่างสุประสบการณ์การสร้างห้องแถวมากี่ปีฮะ
ก็3 ปีครับผม
3 ปีคุณผู้ชมดู
ครับ ครับอย่างตัวเนี้ยอย่างถังแซกตัวนี้พอเรากบไปเนี่ยก่อนที่เราจะกบด้วยดินตัวเนี้ย
งานออกมาแบบนี้
เราก็ต้องเอาทรายกบให้ก่อน ใส่ทรายด้านข้างก่อนเพราะว่าพวกนี้จะเป็นเม็ดแข็งๆถ้าเกิดว่า โดนน้ำหนักกดทับไปเดี๋ยวแซกจะไปแตก เราก็ต้องใช้ทรายกบทั้งหมดก่อน ครับเราถึงจะใช้ดินที่มีหินมีอะไรกบทับอีกทีหนึ่ง
นี่คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะฮะใครที่กำลังหาช่างสร้างห้องแถวอยากได้วัสดุดีมีคุณภาพถูกหลักวิศวกรรมนะครับก็แนะนำช่างสู่เลยนะฮะช่างสู่ฮะตอนนี้ช่างสู่รับสร้างที่ไหนบ้าง
ครับตอนนี้ผมรับอยู่ชลบุรีระยองฉะเชิงเทราครับ
ครับขอเบอร์หน่อยครับช่าง
หลักๆครับ 0983638978 ครับ
ถามนิดนึงฮะการเบิกงวดงานแบบนี้เบิกกี่งวดครับช่าง
ทั้งหมดผมทำไว้ทั้งหมด5 งวดครับผม
5 งวดแล้วตอนนี้เราทำมาถึงขนาดนี้ขั้นตอนเบิกไปกี่งวดแล้วครับแบบนี้
ตอนนี้ก็2 งวดครับ
2 งวดคุณผู้ชมดูดิ
2 งวด 2 งวด 2 งวดงวดที่2นี่ก็พอระเบิดมาแล้วก็จะไปจบจนกระทั่งว่าก่ออิฐเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
นะฮะ
มี หลังคาอะไรเสร็จหมด ครับถึงจะไปงวดฉาบก็จะเป็นงวดที่3
นี่คุณผู้ชมเป็นไงนะครับ